สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม อีพามาดู กรงนกกระทาของผมแล้วนี่วันนี้ เพื่อนๆเลยนะ พื้นที่น้อยๆก็สามารถเลี้ยงนกกระทาได้นี่ ไม่จำเป็นต้องมีเป็นไร่เป็นสวนเลยนี่เพื่อนๆเลยนี่ผมเลี้ยงในห้องนี้นี่เลเลี้ยงจริงๆนี่ทำให้เลนี่ผมทำค้างไว้ นี่เดี๋ยวนี่กรงขนาดนี้นี่ ขังนกได้หลายร้อยตัวนี่ประมาณสัก200บายบาย นี่ผมทำให้เลย นี่พอทำโครงเสร็จแล้วนี่เราก็ตอกพุกเข้าไปเลย นี่ตอกไปนี้ ไขควงก็ตอกแทนค้อนได้ แล้วก็ตอกเข้าไปเลย สว่านมือเอามาเอาสว่านมือมาเอาสว่านมือดีกว่า มันง่าย นี่ตากล้องหยิบสว่านมือให้นี่ ของเรา ตอกเข้าไป ไม่จำเป็นต้องมีที่ใหญ่โต เลี้ยงตรงไหนก็ได้นี่นกกระทานี่ วัสดุก็ง่ายๆนี่ท่อ PVC กับตาข่าย มันก็ไม่บินแล้วกระทา นี่ยิงเข้าไป เดี๋ยวใจก็เสร็จ เดี๋ยวฝั่งนี้ รูหนึ่ง ต่อเข้าไป เห็นไหมเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วนี่โครงกรงนกกระทานี่ ทีนี้ก็เหลือแต่เอาตาข่ายมาใส่ตาข่ายมาใส่ ล็อกตาข่ายให้แน่นเอานกกระทามาเลี้ยงได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ใหญ่โตนี่ นี่เดี๋ยวเอาตาข่ายมาใส่กัน เดี๋ยววัดก่อนต้องใช้เท่าไหร่ ก็ซื้อมาแล้วนี่ซื้อมาม้วนใหญ่เลย เอาจริงเลยนี่เดี๋ยวทุกห้องทำแบบนี้หมดเลยเลี้ยงนกกระทาให้หมด ใช่ เลี้ยงให้หมดเลย13ห้องเลี้ยงนกกระทาให้หมดเลยเดี๋ยว รู้จักแหละ ผมคิดว่าไม่มีใครทำนี่ผมน่าจะเป็นคนคนแรกนี่ ไม่เหมือนใครไม่ใครเหมือน ลูกค้าไม่มีก็เลี้ยงนกกระทาได้ไม่เป็นไร2.80 เมตร เดี๋ยวสูงว่ะทำไมสูงว่ะ เบานะ 90เนี่ย โอ้ 90 ทีนี้เราก็มาใส่ตาข่ายกันนกออกกัน ง่ายๆ ของนกกระทา โคตรหมู นก cable tie สองสามตัวมันก็อยู่แล้วไม่ไปไหน คือแสบกว่านางเหนียว นางเหนียวทำไมแสบวะ ลองแสบแสบ เสร็จแล้วนี่ ใส่ตาข่าย ใส่ตาข่ายแล้วนกกระทาของเราเสร็จแล้ว ไว เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ไวแป๊บเดียวเสร็จแล้วตาข่าย ทีนี้ก็เอานกมาลงได้เลย เดี๋ยวไปเอานกมาลงกัน ไป เรียบร้อยครับ นี่ก็คือนกกระทา 150 ตัวโดยประมาณ ย้ายมาเรียบร้อย ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง mj ฟาร์มป่าตอง ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ